ไฟไหม้ไม่ต้องเก็บเครื่องเพชรเก็บหนังสือก่อน เบื้องหลังรับสั่งเจ้านายที่รักหนังสือ เมื่อเกิดไฟไหม้ สิ่งที่ทุกคนต้องการขนย้ายหนีกองเพลิงก็ล้วนแต่ของมีค่า หากของมีค่าของแต่ละบุคคลไม่ใช่แก้วแหวนเงินทองเสมอไป ดังที่สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์รับสั่งว่า ถ้าเกิดไฟไหม้ไม่ต้องเก็บเครื่องเพชรให้เก็บหนังสือก่อน ที่แสดงให้เห็นสำหรับพระองค์ หนังสือคือของมีค่ากว่าเครื่องเพชร สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์หรือสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ปี 2427 ถึง 2482 พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า แต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ผู้เป็นพระขนิษฐาทรงขอไปเป็นพระราชธิดาบุญธรรมตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถมีพระราชดำริเกี่ยวกับการศึกษาของสตรีว่า ความรุ่งเรืองของบ้านเมืองจะบรรลุผลสำเร็จได้ ขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนชายหญิง แต่ขณะนั้นสตรีไทยยังล้าหลังบุรุษอยู่มากในเรื่องการศึกษา เพราะสตรีขาดผู้อุดหนุนและชักนำให้เห็นคุณประโยชน์ขององค์การศึกษาเล่าเรียน ด้วยพระเจตนารมณ์ดังกล่าวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถจึงทรงปลูกฝังให้สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ทรงเห็นคุณค่าสนพระทัยและรักการศึกษาเริ่มตั้งแต่โปรดให้อาจารย์ทั้งไทยและต่างประเทศเข้ามาสอนเจ้าฟ้าหญิงในราชสำนักฝ่ายในตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทำให้ทรงแตกฉานในวิชาการและภาษาต่างๆ สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ทรงถ่ายทอดปลูกฝังนิสัยรักการศึกษาให้แก่ข้าหลวงที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ ข้าหลวงทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมตามลำดับอายุ ข้าหลวงชั้นเล็กจะมีครูมาสอนหนังสือถึงพระตำหนักที่ประทับ ข้าหลวงที่โตหน่อยจะโปรดให้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชินีสุนันทาลัย พระองค์ยังทรงสนับสนุนสตรีทั่วไปให้ได้รับการศึกษาด้วย โดยโปรดประทานทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างสถานศึกษาใหม่ๆขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเช่นโรงเรียนราชินีบน โรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีและอื่นๆ ในส่วนพระองค์เองทรงใช้ความสนพระทัยเกี่ยวกับความรู้รอบพระองค์อยู่ตลอดเวลา เล่ากันว่าทรงสั่งหนังสือจากต่างประเทศหลากหลายประเภท ทรงใช้เวลาว่างทุกเวลาทรงหนังสือและทรงพระอักษร โดยเฉพาะก่อนพระบรรทมจะทรงหนังสือจนดึก ทั้งนี้เพราะมีพระดำริว่าวิชาการความรู้เท่านั้นที่จะเป็นสมบัติเพียงอย่างเดียวที่ติดตัวไปจนตาย ดังพระดำรัสที่สะท้อนให้เห็นถึงพระดำรินี้คือ ของประดับถ้าไม่รู้จักเก็บรักษาก็สูญหายได้ แต่วิชาความรู้นั้นติดตัวไปตลอดชีวิต และถ้าเกิดไฟไหม้ไม่ต้องเก็บเครื่องเพชรให้เก็บหนังสือก่อน